แดนวัฒนธรรม ลำน้ำโขงมูลชี ศิลปะวัฒนธรรมมากมีมาเปิดเบิงของดีที่เมืองอีสานเปิดเบิงเปิดเบิงอีสานเปิดประตูละสู่เมืองโคราชงามพุทธผาดเมืองแม่ย่าโม มโหฬารละปราสาทพิมายแล้วไปไหว้พ่อพญาแล ใสเย็นแท้น้ำตกตาโตนแก้มโอนโตนสาวไสยภูมิอีกฝากมูลคือเมืองขอนแก่น เมืองหมอแคนดินแดนไดโนเสาร์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเปลี่ยนโฉมประเทศไทย กับดิฉันตุ๊กอุบลวรรณสุธาธิวงศ์ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่าน ไปทอดน่องไปทำความรู้จักกับอีสาน ผ่านทางภาพยนตร์ค่ะ แล้วก็การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็ในวันนี้ค่ะเราอยู่กับสามท่านในรายการด้วยกันนะคะ ท่านแรกที่เพิ่งร้องเพลงจบไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็คืออาจารย์แดงอเท่า ท่านเป็นศิลปินกวีโคราชค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ท่านที่สองนะคะเป็นดรสุรสิทธิ์สิงห์หลงค่ะ ท่านเป็นอดีตผู้อำนวยการการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
และท่านที่สามค่ะ ท่านผอจิรัตน์ศรีหวงศ์วิลาศท่านเป็นประธานสมาคมผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทยภาคอีสานค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอสอบถามอาจารย์แดงก่อนเลย เพลงเมื่อสักครู่นี้ชื่อเพลงอะไรคะ
ครับผม โอ้เปิดเบิงอีสาน
อืม
ครับ
อาจารย์แต่งเองเลยเหรอคะ
อ่าอันนี้มันมีเค้าโครงเดิมมาจากเพลงเที่ยวโคราชอยู่แล้วอ่าแล้วก็เอามามาเพิ่มเพราะขอนแก่นมีไดโนเสาร์ไง
อ๋อ ค่ะ
อ่าแล้วก็ชัยภูมิมีไดโนเสาร์ไง
อ๋อ
พอปีหน้าอีกสองปีที่นี่เขาจะจัดงานไดโนเสาร์
ค่ะ ค่ะ
ไดโนเสาร์เอเชียใช่ไหมที่นี่
ค่ะ และขอสอบถามทั้งสามท่านค่ะ เมื่อพูดถึงคำว่าอีสานเนี่ย ภาพของแต่ละท่านที่มองมาเป็นยังไงบ้างคะ อาจารย์แดงก่อนเลยค่ะ
อีสาน อีสานก็คงเป็นเสียงเดิมนะ
อืม
ชื่อตั้งแต่ เจอเจอตะกวนหรือเปล่าที่เมื่อก่อนเขาบอกว่าเขตด้านนี้ทางลุ่มเทือกเขาพนมดงรักฝั่งด้านโน้นนะฝั่งด้านเขมรฝั่ง
ค่ะ
อ่าด้านพนมรุ้ง อ่าพวก ฝั่งด้านเขาบอกว่าเมื่อก่อนโจตะกวางเขาบอกว่าเขตนี้เมื่อก่อนเลยประมาณ ตอนยุคก่อนก่อนพราหมณ์อีกเนี่ย
อืม
แถวนี้เขาจะมีการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม
อ๋อ
ครับ
ค่ะ แล้วทางด้านของดรสุรสิทธิ์ล่ะคะ มองอีสานเป็นยังไงบ้างคะ
ก็อีสานก็คือคนไทยนี่แหละครับแต่
ค่ะ
มีสำเนียงภาษาพูดที่ต่างกันจาก จากภาษากลางของเราเฉยๆเลยครับแต่ว่ารากเหง้าส่วนมากก็จะมาจาก
อืม
ทางลาว
ค่ะ
คนอีสานนะครับ บอกภาษาอีสานบ้านเฮานะครับเรียกคนอีสานนะครับ
ค่ะ
บอกง่ายๆครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือคำว่าอีสานครับครับ
ค่ะก็คือแต่ละภาคก็จะมีภาษาที่แตกต่างกันไปแต่ก็คือคนไทยเหมือนกันนั่นแหละ
ใช่ครับ คนไทยเหมือนกันนี่แหละครับ
ค่ะ แล้วทางด้านของผอล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าพูดถึงอีสานเนี่ยเขาจะมีวิถีชีวิต
อืม
นะคะแล้วก็มีเอกลักษณ์ อ่าอีสานเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบความสนุกสนาน
ค่ะ
นะคะไม่ว่าวัฒนธรรมประเพณีอะไรต่างๆความสนุกจะมาเป็นโดดเด่น
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีเอกลักษณ์เหมือนกับขอนแก่นเนี่ยจะมีแคน
ค่ะ
นะคะกาฬสินธุ์ก็จะเป็น
โปงลาง
โปงลาง
อืม
กาฬสินธุ์โปงลางร้อยเอ็ดเป็นโบสถ์อย่างนี้นี่นี่คือเอกลักษณ์ของคำว่าอีสาน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วในเสน่ห์ของภาคอีสานที่แตกต่างจากภาคอื่นนะคะในมุมมองแต่ละท่านเป็นยังไงบ้างอะที่ท่านผอก่อนแล้วกันค่ะ
ถ้ามุมมองนะคะจะโดดเด่นเรื่องอาหาร
ค่ะ
นะคะอาหารของเราเนี่ยจะรสจัดแล้วก็จะเป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติ
อืม
มาปรุงแต่ง
ค่ะ
นะคะให้เป็น เป็นประโยชน์คนสมัยก่อนจะไม่รู้อาหารเสริมอะไรต่างๆ
ค่ะ
แต่ทำไมคนอีสานเนี่ยมีเหมือนกับผำเนี่ยเป็นเป็นพืชนะคะที่เป็นโปรตีน
อืม ค่ะ
อันนี้คือเอกลักษณ์ที่อีสานเขามี
อืม
ค่ะ
แล้วที่สำคัญที่สำคัญคืออาหารอีสานคือแซ่บนัวมาก
ถูกต้องค่ะ
อืมด็อกเตอร์ล่ะคะ
ครับของของศิลปะก็ของคนอีสานก็จะมีศิลปะเป็นของเขานะครับอย่างเช่นภาคอีสานส่วนมากก็จะพวกพวกหมอลำนะฮะ
ค่ะ
คือความสนุกสนานรื่นเริงที่ที่เร้าอารมณ์นะ ก็เหมือนที่ท่านพอต้องพูดไปก็ของขอนแก่นของเราก็เป็นเมืองหมอแคนแดนหมอลำอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
ของร้อยเอ็ดก็จะพวกพวกโหวต
ค่ะ
ของกาฬสินธุ์พวกนี้ก็จะคล้ายๆกันก็คือ เป็นหมอลำเหมือนกันแต่ว่าก็เป็นของพวกโปงลาง
ค่ะ
อย่างของ มหาสารคามก็จะเป็นกองยาว
อืม
อย่างของโคราชเนี่ยก็จะเป็นเพลงโคราชพวกนี้ก็คือเป็นอัตลักษณ์ของคนอีสานนะครับคือครื้นเครงสนุกสนาน
ค่ะ อืม
เร้าใจสักหน่อยนะไม่ไม่ช้ามันเหมือนแถบภาคเหนือถ้าภาคเหนือก็จะเป็นเพลงที่ช้าๆหน่อย
ค่ะ อืม
ภาคกลางก็จะเป็นเพลงฉ่อยเยอะ
ค่ะ
มันก็จะช้านะส่วนภาคใต้ก็จะเป็นอีกทำนองหนึ่งของของภาคใต้อย่างนี้ลักษณะนี้ก็คือคนอีสานนะคนอีสานเป็นคนมักมวนครับมวนสุคนสุคนโดยเฉพาะหมอลำครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
หมอลำสิ่งจริงๆครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วอาจารย์แดงนะคะเสน่ห์ของอาจารย์แดงที่มองว่าคนอีสานแตกต่างจากคนอื่นสายน้ำอืม
สายน้ำ สายน้ำ ครับ ไอ้ที่ไอ้โขงชีมูลตัวเนี้ยมันเลี้ยงผู้คนมาคือจริงๆแล้ว ธรณีของอีสานเรานะมันเป็นมีแผ่นหินแผ่นหนึ่งที่เขาเรียกว่ากลุ่มหมู่หินโคราชเนี่ยมันยาวมันยาวไปถึงสกลนครมัน
อืม ค่ะ อืม
คือเขาเรียกแอ่ง
ค่ะ
แอ่ง พอเปลือกโลกมันยุบตัวลงมันจะมีแอ่งแต่ละแอ่งแอ่งนั่นแหละมันทำให้ผู้คนได้
อืม
พอมีมีมีธรณีที่แตกต่างกันและทรัพยากรโดยเฉพาะ สัตว์พืชคนเราขาดไม่ได้คือน้ำสายน้ำนี่แหละฮะเป็นตัวที่
อืมค่ะ
เลี้ยง เลี้ยงสรรพสิ่งที่มีอยู่ในรอบของมันใช่ไหม
อืม ค่ะ
และอีกอย่างวัฒนธรรมมันก็มาจากถ้าหากมีธรณีเป็นแบบนี้มันก็สร้างทรัพยากรแตกต่างกันออกไปและทรัพยากรตัวนี้แหละมันก็ไปสร้างสิ่งที่มีชีวิต
อืม ค่ะ
และไอ้สิ่งที่มีชีวิตที่มันแตกต่างกันที่มาเรียกว่าวัฒนธรรมคือเกิดจากน้ำทั้งสิ้น ผมเลยให้ความสำคัญของโขงชีมูล
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักของภาคอีสาน
อืม
แล้วก็ภาคอีสานเองก็เป็นภาคเป็นแหล่งแอ่งที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย
ค่ะ
และมีประชากรเยอะมีที่อยู่ที่อาศัยมีที่ทำกินเยอะก็เลี้ยงเมืองหลวงด้วย
อืม
เลี้ยงทั้งประเทศ
ค่ะ
ผมให้ผมให้ความสำคัญของน้ำ
ค่ะก็เลยเป็นที่มาของการที่อาจารย์แดงจะมีการสร้างภาพยนตร์ที่จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของคนอีสานด้วยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ฮะเพราะว่าเพราะว่าเราได้เจอแหล่งที่สรุปแล้วนะฮะ
อืม
ตอนนี้ที่ชัดๆคือ ที่โคราชเราก็ได้เจอ สัตว์ ขนาดใหญ่เมื่อประมาณร้อย สองร้อยห้าสิบปีเราได้เห็นพวกไดโนเสาร์อุ้มข้าวขอนแก่นที่โคราชก็หนึ่งร้อยสามสิบล้านปี
ค่ะ อืม อืม โอ้
แล้วเราได้ประกาศเป็นมรดกโลกนะฮะ
ค่ะ
ที่โคราชนี้ยูเนสโกได้ประกาศละเป็นสามมรดกโลกนะ
ค่ะ
ไอ้เขาเฟสต้าไอ้เขาหินทรายที่รูปอีโต้เนี่ยแล้วก็
อืม
เราก็เลยว่าถ้าหากสมมุติว่าพอโลกมันแคบลง ผมมองว่าโลกทุกวันนี้มันแคบลง
ค่ะ
มันจะ เมื่อก่อนมาขอนแก่นวันสองวันก็จะถึงสมัยปู่ย่าตายาย
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้สองชั่วโมงถึงและการสื่อสารมาถึงเรื่องของวัฒนธรรมตัวนี้มันก็เริ่มจะกระจายไปได้เร็ว
อืม
เราจำเป็นจะต้องเล่าเรื่องลึกๆ
ค่ะ
เพื่อจะฝากไว้กับคนรุ่นใหม่นะ
ค่ะ
ถึงแม้จะใช่เรื่องใหม่เรื่องใหม่เรารู้เรื่องเก่าเราต้องรู้ด้วย
ค่ะ
เหมือนปรัชญาของอ่าอินเดีย
อืม
ถ้าหากเราอยากให้มันสูงที่สุดเราก็ต้องยืด ธนูเนี่ยให้มันลึกที่สุด
ค่ะ
มันจะไปไกลที่สุดแล้วมันจะ balance กันเพราะโลกตอนนี้มันขาดความเป็น
อืม อืม
balance คือเรื่องของความเข้าใจในเรื่องของ
อืม
การศึกษาธรณีทรัพยากรและประวัติศาสตร์
ค่ะ ก็คือแปลว่าหลักๆที่อาจารย์แดงจะสื่อสารผ่านภาพยนตร์เนี่ยก็คือเรื่องของธรณีเรื่องของสายน้ำใช่ไหมคะ
สายน้ำ ครับเพราะน้ำมาเลี้ยงมนุษย์เนี่ย
อืมค่ะ แล้วมีเรื่องไหนอีกไหมคะที่อาจารย์แดงจะเน้นในเรื่องของภาพยนตร์เรื่องนี้
อ่าอ่าคือเรามีในสิ่งที่เราจะขายต่อไป
อืมอืม
ในในโลกของประเทศไทยเนี่ยในสิ่งที่เราเหลือทรัพยากรก็เหลือน้อย แต่บังเอิญว่าไอ้แอ่งโคราชแอ่งอีสานเราเนี่ย มันมีเรื่องเล่าที่ เป็นหนึ่งของหลายๆเรื่องที่ของโลกนะ
ค่ะ
แม้ไดโนเสาร์เองเรื่องช้าง
อืม
สมัยก่อนเองนั้นสมัยฝรั่งเศสสร้างพระราชวังเวร์ซายต้องมานำของที่นี่นะจากเทือกเขาพนมดงรักอาจากเขาเพชรบูรณ์ใช่ไหมที่มัน
อืม
ที่นำไปแล้วไปโชว์ต่างประเทศนักสะสมเขาทำได้
ค่ะ
เขาทำไปทุกวันนี้ก็ต้องเอามาคืนแล้วเริ่มมาคืนเช่นสถาปัตยกรรมขอมโบราณในเรื่องของการสร้างปราสาทหินอ่าเรื่องของการนำพาของ
ค่ะ
เสวียนจ้างที่ที่นำศาสนามาจากอ่า
ค่ะ
ลันทาจากประเทศอินเดียแล้วข้ามฝั่งนี้มาแล้วถึงไปตีพิมพ์ที่ประเทศจีน
อืม ค่ะ อืม
เมื่อประมาณ สองพัน กว่าปี แล้ววัฒนธรรมถึงถึงถึงกลับมาสุโขทัยยังปี
โอ้
หนึ่งพันแปดร้อย ใช่ไหม
อืม
อันนั้นเขาหลังประมาณสามร้อยพศสามร้อยกว่า
อืม
อ่าเสวียนจ้างได้เข้าไปที่นาลันทาที่อินเดียแล้วก็ขนอ่า ตำรานะถือเมื่อสมัยก่อนคงจะตำรานะ
ค่ะ
อ่าพวก เกี่ยวกับเรื่องของศาสนาพุทธเนี่ยเข้ามาแล้วมาเผยแผ่
อืม
ครับก็ สองพัน กว่าปีแล้วตอนนี้ครับ
ค่ะ แล้วจากประสบการณ์ของอาจารย์แดงเนี่ยอาจารย์แดงคิดว่าคนรุ่นใหม่หรือว่าคนทั่วๆไปเนี่ยมองข้ามอะไรบ้างในความเป็นประวัติศาสตร์ของความเป็นอีสานนะคะ
มันไม่ได้ข้ามแต่มันเร็วไป
อืมมันเร็วไปใช่ไหมคะอืม
ครับมันเร็วเวลาเราเร็วไปเหมือนสังเกตว่าถ้าเรานั่งรถเนี่ย กับเราเดินเนี่ย
อืม
รายละเอียดข้างทางเนี่ย ใช่ถึงอาจจะว่า เอ ไอ เก่งเร็วทำงานได้ดีแต่สิ่งที่ขาดหายไปก็เยอะ
อืม อืม
นึกออกไหมฮะเหมือนเหมือนเรา
ค่ะ
คือเรามันผิดธรรมชาติ
อืมอืม
ถ้าเหมือนเราทานข้าวเร็วๆไปแล้วเรารีบกลืนมันก็มีผลต่อร่างกายเราเหมือนกันถ้าเราช้าเกินไปโอเคมันก็แต่ให้มันมีความ
อืม อืม
balance กันมีความพอดีกันระหว่างสังคมความรู้และความเข้าใจอดีตกับความเข้าใจที่จะอยู่ต่อไปในอนาคต
ค่ะ อืม
มันน่าจะมีความเป็น balance มากกว่านี้
ค่ะ แล้วก็สถานที่ที่อาจารย์แดงเลือกในการที่จะถ่ายทอดเนี่ยก็คือเรื่องของบ้านวัดโนนบ้านโนนวัดใช่ไหมคะ
โอ้บ้านโนนวัดนี่มีการขุดค้นมา
อืม
ประมาณประมาณห้าแปด ห้าห้าห้าแปด
อืมอืม
อ่าโดยชาว มหาลัยเจมคุก
ค่ะ
เขาเข้ามาตอนแรกเขาจะไปขุดค้นที่กัมพูชาแต่เขาไม่พร้อมเขาเลยมาที่เมืองไทยคุณรู้เปล่าว่า
อือฮึ
ไอ้บ้านโนนวัดเนี่ยขุดตั้ง สี่พัน มันยุคหินใหม่นะฮะ
ค่ะ
สี่พันห้าร้อย กว่าปีเราเจอหินอ่าเจอสำริดเจอเหล็กแล้วเจอประวัติศาสตร์ในตรงนี้ก็ สี่พัน กว่าปีนะตั้งแต่ยุคหิน
ค่ะ
ผมว่า สี่พัน กว่าปีโนนวัดเป็นชุมชนแล้วนะครับ
อือฮึ
แล้วคิดดูว่านับถอยหลังไปเป็นหมื่นๆปีมีไก่
ค่ะ ค่ะ
กำลังพูดถึงว่าไก่ย่างที่มีที่ขอนแก่นนี่แหละ
อืม
มีไก่มีเกลือเป็นเกลือที่ดีที่สุดในอาเซียนนะครับ
อืม
ทุ่งสำริด
ค่ะ
ไอ้ที่ว่า สุวรรณภูมิคือสำริดคือเนื้อตัวนี้นะ
อืม
คือทองแดงกับเนื้อเงินที่เอาไปทำเป็นสำริดเนี่ยที่นี่เป็นทุ่งขนาดใหญ่ที่มีทรัพยากรตัวนี้จนโลกรู้จัก
อืม ค่ะ อืม
ฝรั่งเศสทำงาน สร้างงานสถาปัตยกรรมที่แวร์ซายที่บอกว่าดีที่สุดยังต้องมานำทรัพยากรจากที่นี่ไปเลย
อืมเพราะว่าที่นี่คือเป็นแหล่งที่ก่อเกิดเรื่องราวต่างๆมากมาย่เลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช ใช่ครับเยอะฮะเยอะ
อืม
แม้กระทั่งทุกวันนี้นะที่เรายังไม่เอากลับไปคืนเนี่ยเหมือนงานสถาปัตยกรรมไอ้ที่เกี่ยวกับในของวัดภูเอง
ค่ะ
ของของปราสาทหินพิมายที่นำไปถูกไปโชว์นะ
อืม
ที่ต่างประเทศเนี่ยทุกวันนี้ก็เริ่มเขารู้แล้วแหล่งที่มาคืออะไรเพราะอันที่จริงวัฒนธรรมเนี่ยมันจะเกิดเฉพาะที่
อืม ค่ะ
นะเหมือนเหมือนขอนแก่นก็มีเฉพาะเรื่องของขอนแก่นแหละ
อืม
โคราชก็มีดีแหละอ่ามหาสารคามก็มีของมันแหละ
ค่ะ
อ่าร้อยเอ็ดก็ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คราวนี้ก็เราก็เลยอยากว่าถ้าหากเราได้เดินทางศึกษามันนะแล้วเจาะมันลงไปในรายละเอียดมันเราจะเจอ เราจะเจอต้นตอของมัน
อืม ค่ะ
แล้วมันจะเป็นสายพันธุ์ที่แข็งแรงของจริง
อืม ค่ะ
เพราะทุกวันนี้มันก็เหมือนที่พูดมันเร็ว
อืมอืม
เราเลยไม่ไม่มีเวลาที่จะไปค้นคว้าแต่จริงๆมันมี ดี เอ็น เอ มันอยู่แต่ละอย่าง
ค่ะ อืม
ใช่ไหม
กลับไปที่เรื่องของแม่น้ำมูล
ครับ
อาจารย์แดงคิดว่าแม่น้ำมูลเนี่ยสะท้อนวิถีชีวิตของคนอีสานยังไงบ้างคะ
โอ้ เพราะเมื่อก่อนเองเนี่ย ทางกัมพูชาเองนะ โตเลสาบ
ค่ะ
ยังต้องมามาขนเกลือจากที่นี่เลย
อืมอืม
ทำการค้า แม้กระทั่ง เมื่อเขาบอกเป็นอะไรนะในฮอยสมัยโบราณก็ต้องผ่านทุ่งสำริดเพื่อจะเอาไป
ค่ะ
ตลาดใหญ่มันก็อยู่ที่ แก่งคอย
อืม
เพื่อจะนำข้ามไป อยุธยาสมัยก่อนใช่ไหมเพราะมันต้องข้ามไอ้เขา
ค่ะ
สันกำแพงตรงนี้ข้ามไปตรงเหวตะบัว มันมีข้ามไปได้เพราะเมื่อก่อนมันข้ามไม่ได้
อืม
มัน ทรัพยากรมันเยอะเมื่อป่าไม้มันก็มีอันตรายสัตว์บ้างคนบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ อืม
แม่น้ำสายนี้ก็เลย เพราะคนมันต้องอาศัยน้ำอาหารที่จำเป็นหลักของคนอีสานคือปลา
ค่ะ อืม
ปลาปลาเมื่อเราจับมาได้เยอะๆหากเราไม่เรา วิธีการถนอมอาหารคือเกลือ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่เรานะ
อืม
แม้แต่ฝรั่งเศสเองก็นำมาใช้ แม้กระทั่งอังกฤษเองที่ไป
อืม
ประเทศอินเดียเนี่ยก็สมัยยุคคันธีก็ยัง
ค่ะ
รบกันเรื่องเกลือเนี่ย
โอ้
ครับ
เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ครับผม
ขอขยับไปที่เรื่องของการท่องเที่ยวบ้างนะคะทางด้านของดรสุรสิทธิ์ค่ะเรื่องราวประวัติศาสตร์ของคนอีสานเนี่ยสามารถที่จะต่อยอดในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวยังไงบ้างคะดร
ครับผม
เรื่องของประวัติศาสตร์เป็นสิ่งสำคัญที่เราเรียนรู้มานะครับตั้งแต่ผมเป็นเด็กผมก็จะเรียนเรื่องของประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์ชาติไทยประวัติศาสตร์ ของเอเชียประวัติศาสตร์โลกเนี่ยก็เป็นการศึกษานะครับนำ
ค่ะ
องค์ความรู้ของประวัติศาสตร์ ไปก่อเกิดให้เกิดการท่องเที่ยวได้นะครับอย่างเช่นเรื่องของ
อืม
ความเชื่ออย่างเงี้ยความเชื่อของคนขอนแก่นเนี่ย เชื่อว่ามี สิ่งดีๆ อย่างเช่นพวกไดโนเสาร์เนี่ย
อืม
เรียกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบล้านปีไดโนเสาร์ที่ภูเวียงหรือเวียงเก่าเนี่ยก็นี่ก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ควรจะศึกษา ซึ่งสามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้คนมาเที่ยวได้ คนที่ชอบเรื่องของประวัติศาสตร์ก็จะมาสามารถเที่ยวได้โดยเฉพาะพวกจีน
อืม
พวกญี่ปุ่น
ค่ะ
ที่ชอบเรื่องของไดโนเสาร์
ทั่วโลก
ทั่วโลกแต่ว่าพวกที่พวกที่มี museum ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันของเอเชียเนี่ย ก็จะเป็นพวกจีนพวก เกาหลีอย่างเงี้ยของเวียดนามลักษณะอย่างนี้ก็คือ นักท่องเที่ยวเขาจะมาสามารถมาเที่ยวได้นะครับซึ่งจะเป็นสิ่งที่ดีที่จะ เราควรจะแนะนำโดยเฉพาะกลุ่มร้อยแก่นสารสินของเราก็จะมีทั้งขอนแก่น
ค่ะ อืม
กาฬสินธุ์ซึ่งกาฬสินธุ์ก็สองร้อยห้าสิบล้านปีเป็นไดโนเสาร์ที่มีขนาด
ยุคกลาง
ยุคกลางนะครับก็ก็มาที่ขอนแก่นของเราก็ขอนแก่นของเราก็จะเยอะแล้วก็จะไปที่โคราชประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านปีลักษณะนี้ก็คือเชื่อมโยงกันให้เขามาเที่ยวยิ่งต่อไปนะครับอนาคตข้างหน้าก็คือเรื่องของรถไฟความเร็วสูง
อืม
อืม
ที่จะเชื่อมต่อระหว่างกรุงเทพไปที่เวียงจันทร์แต่เพราะตอนนี้เวียงจันทร์ก็ไปถึงประเทศจีนแล้วครับอันนี้คือรถไฟความเร็วสูง
ค่ะ อืม
ทางจีนเขาก็ทำเชื่อมต่อไปยังที่ เวียดนามแล้วอันนี้ลักษณะนี้คือการ
ค่ะ
การท่องเที่ยวเราก็สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวมาได้โดยเฉพาะขอนแก่นเราก็มีสนามบินซึ่งเป็นสนามบินนานาชาติอยู่แล้วแต่เนี้ย เราก็สามารถดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวที่ขอนแก่นซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของคนขอนแก่น
ค่ะ
ซึ่งมีงานสำคัญโดยเฉพาะ งานสงกรานต์ คลื่นมนุษย์
อืม
แล้วก็งานไหมเทศกาลงานผูกเสี่ยวงานไหม
ค่ะ
ซึ่งเป็นผ้าไหมที่ ที่สวยงาม ในในภาคอีสานเหมือนกันแต่ส่วนมากภาคอีสานของเราก็จะทำเรื่องผ้าไหมกันทั้งนั้นแหละครับ
ค่ะ ค่ะ
ทุกๆจังหวัดแต่ว่ามันก็เป็นอัตลักษณ์ของใครของมันอันนี้ก็คือ คือสามารถเอาเอารากเหง้า ไปสู่การท่องเที่ยวได้ครับ
อืมแล้วถ้าในกลุ่มของวัยรุ่นหรือว่าเด็กรุ่นใหม่อย่างเงี้ยท่านผอท่านดรคิดว่าจะสื่อสารเรื่องโบราณให้เขาเข้าใจได้ง่ายๆยังไงบ้างคะ
ไม่ยากครับอันนี้ก็คือคือถ้าทุกวันเนี้ยยุคไฮเทคยุคเทคโนโลยีมีโทรศัพท์นะมี YouTube เราก็สามารถถ่ายทอด
ค่ะ
YouTube แล้วก็บรรยายถึงเรื่องราวความสำคัญประวัติความเป็นมาให้เขาได้ศึกษารากเหง้าของเขา
อืม
นะแล้วเขาจะได้ซาบซึ้งว่าอันนี้คือความเป็นไทยของเราความเป็นอีสานของเรา
อืม
ความเป็นบ้านเมืองของเรา
ค่ะ
นะ อันนี้ก็คือเราเราได้ง่ายไม่เหมือนยุคก่อนยุคก่อนคือการเล่าปากต่อปาก
อืม
ไอ้ส่วนทุกวันนี้ถ่ายทำเป็นวิดีโอสั้น
ค่ะ
หรือวิดีโอยาวเรื่องยาวเดี๋ยวไม่ออกถ่ายทอดทีวีอย่างเงี้ยมา เอ็น บี ที เงี้ย
ค่ะ
ก็เอาภาพ insert เข้าไปให้เขาได้รู้ว่านี่คือความประวัติความเป็นมาพูดถึงความเป็นมามีความสำคัญยังไงนะเพราะว่าบางคนก็ชอบศึกษาอย่างผมเนี่ยผมไม่ได้จบประวัติศาสตร์นะผมไม่ได้จบเรื่องวัฒนธรรมผมจบพละศึกษาแต่มาสนใจผมก็ศึกษาด้วยตนเองเรียนรู้ด้วยตนเองก็ชอบ
อืม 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 ค่ะ
ชอบมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วก็มาศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์ ความเป็นมาที่จะ นำไปสู่ ด้านการท่องเที่ยวได้เพราะสิ่งสำคัญที่สุด คือมันชอบคนละอย่างเลยด้านการท่องเที่ยวบางคนก็ชอบธรรมชาติ
ค่ะ
บางคนก็ชอบประวัติศาสตร์นะบางคนก็ชอบทะเล
อืม อืม
แล้วก็ไปเอาอย่างภาคอีสานของเราโดยเฉพาะขอนแก่นของเราจะมีแหล่งท่องเที่ยวที่ที่ทางประวัติศาสตร์ด้วยนะทางธรรมชาติด้วยเพราะเรามีอุทยานถึงสามอุทยาน ซึ่งเป็นธรรมชาติที่สวยงามโดยเฉพาะถ้ำนาคาที่ ภูผาม่านเนี่ยซึ่งเราเปิดให้ท่องเที่ยวได้แล้วซึ่งเป็นหนึ่งในสิบ ที่ทางธรรมชาติที่เราต้องการพัฒนาเรื่องถ้ำที่จะให้คนมาเที่ยวลักษณะอย่างนี้ครับ
ค่ะ ยกตัวอย่างค่ะดรคะอย่างเรื่องของศิลาจารึกกับพ่อขุนผาเมืองเนี่ยดรคิดว่าเราควรที่จะนำเสนอรูปแบบไหนให้วัยรุ่นเขาเข้าใจ
สำหรับพ่อขุนผาเมืองนะครับมันก็เป็นประวัติศาสตร์เก่ายุคของสุโขทัยนะเรียนรู้ได้นะลายสือพวกนี้ก็คือสิ่งที่ที่จะเราเรียนรู้ก็ผมพูดไปแล้วคือถ่ายภาพเข้ามาเห็นภาพชัดภาพโบราณสถาน
อือฮึ อืม ค่ะ
นะเก่าๆมาแล้วก็บรรยายภาพว่าเขามีประวัติศาสตร์มีความเป็นมาในยุคไหนสมัยไหนนะเราก็เรียนรู้ได้ตั้งแต่เด็ก
อืม
ผู้ใหญ่นะหรือตั้งแต่วัยรุ่นแหละเด็กประถมเรียนรู้ได้ทางวิดีโอทาง
ค่ะ
YouTube ออก YouTube เข้าไปให้เขาได้เรียนรู้นะเพื่อเขาจะได้ไปท่องเที่ยวเกิดความสวยงามประวัติศาสตร์นี้มีอะไรบ้างความสำคัญเป็นมาอย่างไง
อืม
อันนี้เป็นรากเหง้า ของทำให้เกิดชาติไทย
อืม
ถ้าไม่มียุคนั้นชาติไทยก็อาจจะไม่มีมาไม่มียุค
อืม
สุโขทัยอาจจะไม่มีอยุธยาหรือไม่มีรัตนโกสินทร์ลักษณะอย่างนี้เราก็สามารถบรรยายไปให้เกิดความเป็น
ค่ะ อืม
ภาพจำ
อืม
ให้ติดอยู่ในใจของเขา
ค่ะ ขยับมาที่เรื่องราวของโคราชจีโอพาร์คบ้างค่ะดรคะมีจุดเด่นอะไรที่น่าสนใจบ้างในเรื่องนี้ค่ะ
ส่วนโคราชจีโอพาร์คนะครับเป็นแห่งที่สองของประเทศไทยต่อจากสตูลครับ
อืม
ซึ่งโคราชนั้นก็มีไม้กลายเป็นหินเป็นตัวสำคัญ
อืม
มีช้าง สี่งานะฮะมี
ค่ะ
ช้างสิบสายพันธุ์
ไดโนเสาร์นะมีทั้งมีทั้ง
อืม
ไม้มีทั้งช้างมีทั้งไดโนเสาร์อยู่ที่จีโอพาร์คของ
อืม
โคราชซึ่งโคราชนี่ก็ต้องเป็นถึงห้าอำเภอด้วยกันกว้างพอสมควร
ค่ะ
ตัวโคราชก็กว้างเหมือนกันมีสามสิบสองอำเภอ
ค่ะ
นะ ก็มีมรดกโลกสามมรดกด้วยกันอันนี้ก็คือจีโอพาร์คตัวนี้ก็สามารถให้คนมาเที่ยวได้
อืม
นะนักนักท่องเที่ยวตัวนี้โคราชอาจจะไม่มีสนามบิน
อืม
นะแต่โคราชเนี่ยก็คือมีถนน
มีรถไฟ
ถนนไฮเวย์นะ
อ่ารถไฟ
ซึ่งก็อาจจะเปิดเร็วๆนี้แหละครับ
ค่ะ
เปิดมาปุ๊บใช้เวลาแค่ชั่วโมงเศษๆก็จะถึงแล้ว
อืม
นะมาเที่ยวที่โคราชโคราชมีแหล่งท่องเที่ยวทั้งสามสิบสองอำเภอครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของประวัติศาสตร์เหมือนกันนะปราสาทหินพิมายปราสาทอัมพวันพวกนี้ซึ่งยุคเก่าแก่ในยุคของศตวรรษที่เจ็ดศตวรรษที่แปด พอๆกันกับของเขมรเนี่ย
ค่ะ
พวกนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์ที่เราจะเชื่อมโยงกับ เรื่องของจีโอพาร์ค
อืม
นะ ซึ่งความสำคัญของจีโอพาร์คขอนแก่นก็เราก็จะกำลังจะเป็นจีโอพาร์คเหมือนกันน่าจะปีนี้แหละ
อืมค่ะ
น่าจะได้เป็นจีโอพาร์คแห่งที่สามของประเทศไทย
อืม
ที่ตัวของขอนแก่นของเราก็เรื่องของไดโนเสาร์ สิ่งนี้แหละเป็นสิ่งสำคัญของ Geopark เพราะว่าคนได้รับรู้ทั่วทั่วโลก
ค่ะ
เขา search เข้าไปเขาว่า Geopark แห่งที่สองของโคราชเขาก็สามารถมาเที่ยวได้มาดูได้ ซึ่งเป็นตึกที่สวยงามแล้วก็ โดยทางมหาวิทยาลัยราชภัฏ โดยท่านดรประเทืองเป็นผู้อำนวยการ Geopark อยู่ที่นั่น
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็สามารถมาเที่ยวได้ที่โคราชนะครับ
ค่ะ เราเรียกได้ว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นการยกระดับภาพลักษณ์ของคนอีสานด้วยใช่ไหมคะดรค่ะ
ใช่ครับยกยกภาพลักษณ์ของคนอีสานนะครับเพราะว่าเรา
อืมอืม
ถือว่า Geopark เนี่ยเป็นงานระดับโลกนะ ยกยกภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของคนอีสานนะครับ เพราะถ้ามาถ้าเรา มาจากกรุงเทพปุ๊บเข้าประตูสู่อีสานก็คือโคราชนั่นแหละครับ
อืม
โคราชหรือนครราชสีมาเข้าประตูสู่อีสานมาก็มาเที่ยว
ค่ะ
เที่ยวเชื่อมโยงมาเรื่อยๆถ้าเราจะจะมาเชื่อมโยงแบบ Geopark ก็จากโคราชก็มาที่ขอนแก่นของเรานะจากขอนแก่นก็ไปที่กาฬสินธุ์ซึ่งเป็นเรื่องของไดโนเสาร์
ค่ะ
คนละยุคคนละสมัยห่างกัน ร้อยกว่าปีอันนั้นของของกาฬสินธุ์สองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ของขอนแก่นร้อยห้าสิบของโคราชร้อยสามสิบอย่างเงี้ยร้อยสามสิบล้านปีนะครับในนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะเชื่อมโยงกันได้เพราะว่า
ค่ะ
นโยบายของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็มีนโยบายอยู่แล้วการเชื่อม มาท่องเที่ยวเมืองรองซึ่งเราเชื่อมโยงกันในภาคอีสานเรามียี่สิบจังหวัดเราก็พยายามจะเชื่อมโยงว่าเรามีจุดเด่นของแต่ละจังหวัดอะไรบ้างสักอย่างหนึ่งมาให้เขาได้ไปเที่ยว แต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดอย่างกาฬสินธุ์เนี่ยเราอาจจะ ไปดูที่ไดโนเสาร์ภูคุ้มข้าวที่กาฬสินธุ์อย่างเงี้ย
ค่ะ
ที่สารคามพระธาตุนาดูนซึ่งเป็นยุคของเมืองโมคคัปปุระอย่างเงี้ย ยุคก่อนของพีคปุระยุคก่อนของปราสาทหินพิมายอีกลักษณะอย่างนี้ หรือฟ้าแดดสงยางของกาฬสินธุ์อย่างเงี้ยยุคของโมคคัปปุระอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเรื่องของประวัติศาสตร์ที่จะเชื่อมโยงด้านการท่องเที่ยว ที่จะ สร้าง ให้คนมาเที่ยวที่ภาคอีสานของเรา
ค่ะ
เราต้องการนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้ามาเที่ยวโดยเฉพาะช่วงนี้เราเชื่อมโยงกับจีนเส้นทางคมนาคมมาใกล้แล้วตอนนี้มาถึงเวียงจันทร์เวียงจันทร์ข้ามมาฝั่งลาวก็ไม่ไกลนะหรือจากเวียดนามมาอย่างเงี้ย เราก็สามารถให้เขาเข้าข้ามมาเที่ยวที่ประเทศไทยที่ภาคอีสานของเราได้ครับ
ค่ะ ขออนุญาตขยับไปที่ท่านผอ.จิรัตน์นะคะ ในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเนี่ย สามารถที่จะสร้างโอกาสให้กับ เอส เอ็ม อี ของภาคอีสานยังไงบ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้ เอส เอ็น บี นะคะให้ความสำคัญมากที่จะผลักดันนะคะผู้ประกอบการระดับท้องถิ่นนะคะขยับขึ้นมา ซึ่งแต่ละท้องถิ่นนะจะมีเอกลักษณ์ของตัวเองอยู่แล้ว ตอนนี้เราก็เลยเอาวัฒนธรรมเข้าไปด้วย สืบสานให้เห็นเลยว่าในตัวท้องถิ่นนี้เด่นเรื่องอะไร เหมือนกับคำย่าแดงนะคะอยู่ที่อำเภอบ้านฝาง เขาจะเด่นเรื่องการทอเสื่อ เราก็สอด นะคะสอดความรู้ประวัติศาสตร์เข้าไปเป็นลาย ลวดลายที่ให้รู้เลยว่าโอเค อีสานนะคะอีสานเนี่ยมันมีความเด่นแล้วอำเภอบ้านฝางเด่นอะไรเด่นเรื่องวัฒนธรรมในการสืบสานลายนะคะลายการทอเสื่อออกมาซึ่งยุคก่อนๆเนี่ยจะมีหลากหลายลายก็ เล่าเล่าสู่ ผ่านการทอเสื่อแล้วก็เด่นไปอีกอย่างหนึ่งคือจากเสื่อเอามาเป็นกระเป๋านะคะเป็นกระเป๋าซึ่งผู้ที่มาเยี่ยมชมก็สามารถที่จะเป็นของฝากได้
ค่ะ
นะคะแล้วก็เหมือนภูเวียงนะคะเป็นถิ่นไดโนเสาร์เราก็ให้สารนะคะเด็กประกอบเป็นรูปไดโนเสาร์เป็นของที่ระลึกหรือว่าทอผ้าลายไดโนเสาร์อะไรประมาณนี้ค่ะที่ที่เราจะสอดคล้องแล้วก็จะทำให้เขา
ค่ะ
เรียนรู้ผลักดันเรื่องการเล่าสู่ เล่าสู่การฟัง ให้นักท่องเที่ยวนะคะ
อืม
มามาเที่ยวแล้วให้จดจำว่ามาภูเวียง ความรู้อะไรหรือว่าวิถีชีวิตที่มันเป็นอยู่มีอะไรแล้วถ่ายทอดออกมาเป็นภาพเล่าดีกว่าที่จะ ให้เห็นสิ่งเล็กๆน้อยเพราะว่าเขานำกลับไปเขาก็จำได้เลยว่านี่ไปภูเวียงมาสัญลักษณ์ก็คือไดโนเสาร์
ค่ะ
อันนี้ก็เลยผลักดันให้เป็นสินค้าระดับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วผู้ประกอบการควรเตรียมตัวด้านไหนบ้างในการที่จะรองรับการท่องเที่ยวยิ่งใหญ่ขนาดนี้คะดร
ขึ้นมา ผู้ผู้ประกอบการตอนนี้เราผลักดันอบรมตั้งแต่เรื่องภาษา
ค่ะ
นะคะภาษาแล้วทีนี้ตอนนี้เริ่มมีโฮมสเตย์แล้วนะคะ
อืม
ก็จะเอาวิถีชีวิตเดิมๆที่มีอยู่สมัยก่อนยังก่อไฟด้วยฟืนนะคะแล้วก็หม้อดินในการทำประกอบอาหารให้ให้แขกมาเยือนว่าอันนี้คือวิถีเก่าแล้วเขากลับไปได้กลิ่นหอมของดินที่เขาได้ใช้หม้อดินนะคะแล้วก็วิถีของชีวิตของการกินข้าวเหนียวแล้วอาหารเป็นผักเป็นน้ำจิ้มเป็นพริกอะไรต่างๆที่เราอยากให้ถ่ายทอดออกมานี่คือคือวัฒนธรรมคนโบราณทำไมถึงแข็งแรง
ค่ะ
การเก็บเหมือนกับที่อาจารย์บอกว่าเกลือ
อืม
อ่าทีนี้ภูเวียงเนี่ยมีบ่อเกลือที่บ้านบ่อ
ค่ะ
อ่าตอนนี้สมัยก่อนเป็นยังไงเราก็เลยจะเอาตรงนี้มาถ่ายทอดแล้วก็ผสมผสานกันขึ้นมาเป็นแหล่งท่องเที่ยววัฒนธรรมที่ยั่งยืนต่อไปของผู้ประกอบการแล้วก็มีรายได้ที่มั่นคงขึ้นเพราะว่ารู้เลยว่ามันมีสตอรี่
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
คำถามสุดท้ายค่ะอาจารย์แดงค่ะ อยากที่จะให้อาจารย์แดงเนี่ยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็วัยรุ่นทุกยุควันนี้เกี่ยวกับเรื่องของอีสานบ้านเราหน่อยค่ะ สั้นๆนะคะ
ครับ
ค่ะ
บ้านเรานะตอนนี้ทรัพยากรมันก็น้อยลงแล้วคนเองอ่าสมองก็ไหลเยอะเพราะว่าการการสื่อสารทุกวันมัน
ค่ะ ค่ะ
มันมันเร็วนะฮะอ่าอันนี้จริงถ้าดูเรื่องกว้างเสร็จก็อยากฝากฝากในแนวเชิงลึกบ้าง อ่าเพื่อจะได้เอาไว้ตอบคำถามคนอีกรุ่นหนึ่ง
ค่ะ
ว่าความเป็นมามันมา เขาบอกว่านะการเกิดของคนนะวกวนวัฏสงสาร จะกี่ขุนเขาหรือกี่สะพานมันก็เป็นตำนานไม่เลือนลบไป
ค่ะ
ถ้าไม่มีรากเหง้าคนสัตว์พฤกษามันจะเกิดได้อย่างไร มันต้องมีที่มาที่ไปบันทึกเอาไว้มันเป็นกฎเกณฑ์ครับ
อ่าทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของอีสานนะคะ
ครับ
ผ่านการเชื่อมโยงอดีตปัจจุบันและก็อนาคตนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งจะมีการบอกเล่าผ่านทางวัฒนธรรมและก็การท่องเที่ยวค่ะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งสามท่านนะคะค่ะ
ครับ
วันนี้หมดเวลาของรายการเปลี่ยนโฉมประเทศไทยแล้วค่ะเราทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ